สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ซึ่งวันนี้เป็น EP ที่ 110 ของรายการแล้วนะครับในลำดับแรกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเรามาเริ่มต้นด้วยการดูสถานการณ์ณปัจจุบันผ่านแอปพลิเคชัน Air4Thai กันก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับเราต้องเฝ้าระวังจับตาอย่างใกล้ชิดจริงๆเลยนะครับอันนี้เป็นไฮไลท์เน้นย้ำจริงๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับค่าฝุ่นละอองนะครับแทบทุกพื้นที่แทบทุกสถานีเลยนะครับขยับขึ้นอย่างมีนัยสำคัญมากๆเลยครับแทบทุกพื้นที่ตอนนี้เป็นสีส้มหรือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วนะครับเราถัดไปดูกันที่พื้นที่ภาคอีสานของประเทศไทยกันบ้างนะครับจะเห็นว่าพื้นที่ภาคอีสานของประเทศไทยตอนนี้ก็แนวโน้มขยับขึ้นสูงเหมือนกันนะครับภาพรวมส่วนใหญ่เป็นสีเหลืองหรือเป็นสีส้มนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับตอนนี้นะครับทางจังหวัดที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับจะเริ่มขยับขึ้นมากกว่านะครับเราถัดไปดูกันที่ 17 จังหวัดภาคเหนือกันบ้างนะครับจะเห็นได้ว่า 17 จังหวัดภาคเหนือตอนนี้นะครับที่ต้องเฝ้าระวังจริงๆเลยนะครับจะเป็น 17 จังหวัดภาคเหนือตอนล่างนะครับหลายจังหวัดนะครับตอนนี้ค่ารายชั่วโมงนะครับขยับขึ้นสูงมากพอเราเป็นค่าเฉลี่ย 24 ชั่วโมงนะครับตอนนี้เลยมีค่าที่สูงมากๆเลยนะครับแล้วแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศไทยแนวโน้มสถานการณ์ยังคงดีต่อเนื่องเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเราถัดไปดูข้อมูลปัจจัยทางด้านอุตุนิยมวิทยากันบ้างนะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลพื้นที่ภาคอีสานหรือพื้นที่ภาคเหนือนะครับจุดตัดสำคัญเลยนะครับที่เป็นไฮไลท์จะอยู่ที่ช่วง 13 14 15 นะครับเพราะว่าอัตราการระบายอากาศตอนนี้ค่อนข้างต่ำนะครับลมจะค่อนข้างสงบในช่วง 3 วันที่ผมได้เรียนท่านผู้ชมไปแล้วนะครับเราไปดูข้อมูลจุดความร้อนจากทางจิสด้ากันบ้างนะครับจะเห็นได้ว่าวันนี้นะครับจุดความร้อนในประเทศไทยนะครับจะอยู่ที่ยังไม่เกิน 1,000 จุดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 800 กว่าจุดนะครับเรายังคงพบเจอนะครับสัดส่วนการเผานะครับที่มากจากพื้นที่ป่านะครับเราพบจังหวัดที่มีจุดความร้อนมากที่สุดอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับเราไปดูสถานการณ์ล่วงหน้ากันบ้างนะครับจะเห็นได้ว่าสถานการณ์ล่วงหน้า 7 วันถัดจากนี้นะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับไฮไลท์นะครับจริงๆเลยนะครับอยู่ที่ช่วง 13 14 นะครับ 15 แล้วก็ต่อเนื่องไปถึง 16 นะครับก็จะเป็นช่วงวันดังกล่าวที่ผมบอกไปว่าสภาพอากาศไม่ค่อยจะดีนะครับอากาศค่อนข้างนิ่งและจมตัวนะครับในขณะเดียวกันนะครับพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือนะครับช่วงวันเวลาดังกล่าวนะครับ 13 ถึง 15 ที่ผมได้เน้นย้ำเป็นไฮไลท์ไปแล้วนะครับเป็นวันที่เราต้องเฝ้าระวังจับตากันอย่างใกล้ชิดมากๆเลยนะครับในขณะเดียวกันนะครับพื้นที่ภาคอีสานก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับในช่วง 3 วันที่ผมเน้นย้ำไฮไลท์ไปนะครับจะเป็นช่วง 3 วันที่ต้องเฝ้าระวังจับตากันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ และตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อเราเข้าสู่ช่วงฤดูฝนหรือฤดูหนาวนะครับอย่างเต็มตัวแล้วนะครับสิ่งที่เราขาดไปเลยไม่ได้นะครับที่เราเน้นย้ำกันมาอยู่เสมอทุก EP นะครับนั่นก็คือการร่วมด้วยช่วยกันลดการระบายฝุ่นละอองจากแหล่งกำเนิด2วิธีที่เราพูดกันมาอยู่เสมอนะครับวิธีแรกนะครับจากภาคการจราจรนะครับขาดไปเลยไม่ได้นะครับเมื่อมีเวลาว่างอย่าลืมจริงๆนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเป็นประจำอยู่สม่ำเสมอนะครับบำรุงดูแลรักษาเครื่องยนต์ของทุกท่านโดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับและวิธีที่2นะครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้จุดความร้อนในประเทศไทยนั้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถึงเวลาแล้วจริงๆนะครับที่เราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับงดการเผาในที่โล่งอย่างจริงจังเลยนะครับและสุดท้ายนี้นะครับศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านจริงๆเลยนะครับร่วมด้วยช่วยกันติดตามข่าวสารสาระสำคัญดีๆและสถานการณ์ที่อัปเดตทันต่อเหตุการณ์อยู่เสมอนะครับเพื่อนำไปใช้ในการวางแผนประกอบการดำรงชีวิตนะครับโดยเฉพาะกิจกรรมกลางแจ้งสำหรับทุกกลุ่มเสี่ยงทุกกลุ่มวัยนะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปดูกันที่แฟนเพจศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศและแฟนเพจกรมควบคุมมลพิษนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ใน EP พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ